พลอย ชิดจันทร์ อ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตถูกด่าแรง อวดรวยรำคาญลามถึงการเลี้ยงลูก ท่ามกลางชีวิตที่เอ่อล้นไปด้วยพลังงานความรักความสุขทั้งจากครอบครัวและคนรอบข้างที่เปรียบเสมือนกำลังใจสำคัญ แต่ถึงอย่างนั้นพลอย ชิดจันทร์นักแสดงสาวดีกรีคุณแม่ลูกสี่ก็ยังมีอีกมุมที่ทำให้เธอต้องรู้สึกเจ็บจนจุกด้วยเช่นกัน เมื่อล่าสุด บนอินสตาแกรมพลอยคิเจนได้มีการแชร์คลิปวิดีโอคอนเทนต์สาย dark react คอมเมนต์ลบ ซึ่งรวบรวมเอาคำถามข้อความเสียงพิพากษ์วิจารณ์แง่ลบจากชาวเน็ตที่ส่งตรงถึงเธอและครอบครัวขึ้นมาตอบ โดยแต่ละคำถามที่พลอย ชิดจันทร์หยิบขึ้นมานั้นทำเอาเจ้าตัวถึงกับต้องเขียนแคปชั่นกำกับเลยว่า แต่ละคอมเมนต์แม่ก็แอบจี๊ดอยู่นะ ชินลี่ต้องปรับตัวนะคะต้องปรับทัศนคติมากๆเลยค่ะ มันก็ต้องปรับอยู่ตลอดเวลา หัวเราะ เอาจริงๆก็เข้าใจได้ อวดรวยเกินรำคาญ รู้สึกว่ามันลบอะไรอย่างนี้มากกว่า มันก็มีพลังงานลบๆอะไรบางอย่างแต่ก็โอเคล่ะ มันก็ไม่มีใครถูกใจใครไปทุกอย่าง เราทำอะไรบางอย่างเขาก็อาจจะรำคาญเราก็ได้ ทำไมแม่พูดดีกับลูกแล้วลูกต้องแหกปากเสียงดังกัน ก็เห็นภาพเข้าใจเลย เพราะว่าเราลูกเยอะประมันวุ่นวายแหละ มันแบบว่าแย่งกันพูดอยู่แล้วไงยังไงอายกมือก่อนจะพูดเหรอจะได้ไม่แย่งกันพูดหรืออะไรอย่างนี้มันก็เด็กๆเนอะ มันก็ต้องปรับกันไป นางเอกตกอับแค่มีสามีรวย ก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะเนี่ย เราจะให้เขามาเข้าใจ และรู้ว่าแบบเราเป็นยังไงหรืออะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ ลูกคนรวยตั้งแต่เกิดเลี้ยงแบบไม่ต้องทำอะไรปุบปับจะให้ทำอะไรเลยก็ยากแถมยังทำนิสัยแบบ หันมาดูหลานเราเจ็ดขวบล้างจานเป็นกะละมังสิบสามปีหุงข้าวให้กินได้แล้ว ก็เห็นด้วยตามนั้นเลยค่ะ ถึงได้พยายามสอนลูกไงและก็ให้เขาได้ทำอะไรเองอย่างนี้แหละ ฉันจะไปสมัครเป็นเลขาพลอย ชิดจันทร์จะไปลบ account TikTok แล้วทิ้งมือถือนางลงชักโครกแล้วแล้วขอลาออกไปไม่เอาเงินเดือน เขาก็มีความแบบเป็นคนตลกนะจะมาเป็นเลขาแล้วก็ละครอยู่แล้วแล้วก็ลบแอป TikTok ด้วย ตอนนั้นอาจจะแบบไม่ชินแหละอีหยังว่าทุกคนก็อีหยังว่ากับละครคุณธรรมก็เข้าใจได้ก็น่ารัก เวลาอ่านคอมเมนต์นั่นแหละ มันส่งพลังอะไรบางอย่างเวลาคอมเมนต์กันเข้ามา เราก็อ่านแหละ เพราะฉะนั้นเวลามีคอมเมนต์ลบๆหรือคอมเมนต์แย่ๆมาบางทีเราสามารถเลือกใช้คำที่แบบเป็นการแนะนำหรือเป็นการบอกกันดีๆก็ได้บางทีบางคำพูดมันอาจจะรุนแรงแล้วก็กระทบกับความรู้สึกของคนที่เขาอ่านต้องจิตแข็งเหมือนกันเวลาเจอคอมเมนต์ลบๆ